หลาย ข้องค่อยเจ้าคือกบเขียดค่อยฝน คือคนจนค่อยรวยยานแต่ตายบ่เห็นซ้ำข้องค่อยเจ้าน่านหลายจนว่าเบื่อ ควบบอกว่าปีนี้มาถึงแล้วว่าปีฮื้อ หล่านักเอ๋อ ขั้นสิไก่ขอให้ไก่ตั้งแต่หน้าสิไปมาบ่ให้ห่าง ส่วนจิตใจค่อยกะยุพี่ใจค่อยกะยุนี่สิไปพุ่นแต่ห่างที ส่งมอบความสุขกันต่อมอบหน้าที่ให้กับเร่งนมเสียงเจิดจรัสวัฒน์ ศิวดล
คิดฮอดความเก่าตั้งแต่เป็นบ่าวเป็นสาวขึ้นใหม่ เจ้างามปานว่านางไอ อายก็ได้ชายาผาแดงให้บ้านว่าเหมาะสมเป็นศีลสองตอนอ่อนเชียให้แต่งเพื่อนอยากเห็นเฮาหาเขาแพงเบิ่งแยงกันฮอดฟังฝัน แต่หลายปีผ่านย้อนเงินย้อนงานและวันเวลา เหตุให้หาเขาอ้างป่าโชคชะตาพัดพาจากกัน ข่าวว่าน้องนางไอมีคนป้อนไข่ได้เข้าพาควานจนมีโลกมีเต้านำกันอายนั้นจำต้องเหตุใจ เมื่อบนบังไฟ อายยังจำได้อยู่ริมหนองหานเมื่อครั้งหลายปีก่อนนั้นเคยย้อนตำนานผาแดงนาย โดยสัญญา สิมอยลงคือน้องหานใหญ่อีกจักซาดผาแดงนางไอสิหากันไป บ่ไหวสายแดงเกิดหอดคือเก่าแม้หากสองเฮาสิสุดทางฝันใจอายก็ยังยืนยันถึงศาสตร์นี้นั้นบ่ได้เป็นแฟนอายสิจ ดบังไฟแล้วฝากคำไป บอกพญาแทนว่าผาแดงยังมันยังแก่นรอต่อสายแนนนางไอ ของอาย วัฒน์ศิวดลสวัสดีครับ ขอเสียงคนอีสานผู้สิรวยไปหนาดังๆในแล้ว สาธุบดดีบดสินสุโขสุคนเด้อพี่น้องเด้อ สารคามมีบ่นอสารคาม น่ารัก เมื่อบนบางไฟ อายังจำได้อยู่ริมหนองหานเมื่อครั้งหลายปีก่อนนั้นเคยย้อนตำนานผาแดงนางไอ ด้วยสัญญา สิมอยลงคือน้องหานใหญ่อีกจักศาสตร์ผาแดงนางไอสิหากันไป บ่ไหวสายแน่นเกิดหอดคือเก่าแม้หักสองเฮาสิสุดทางฝันใจอายก็ยังยืนยันถึงศาสตร์นี้นั้นบ่ได้เป็นแฟนอายสิโจดบางไฟแล้วฝากคำไป บอกพญาแทนบักผาแดงยังมันยังแก่นรอต่อสายแนนนางอายของอายศาสตร์นี้ขาดความใจ สิทาศาสตร์ใหม่ นางไอ ของอาย สวดจังหวัดนะครับพี่น้อง โอ้ยขอบคุณหลายๆครับขอบคุณรอยยิ้มเสียงปรบมือเอาอีกจังหนึ่งผลงานเพลงกันแล้วกันครับสาวกันตรึมสาวกันตรึม เอาผู้ใดหนีผัวมาเที่ยวขอเสียงดังๆในเลย มาแห้งเท่ทางนี้ <laughs> ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม โอ้เนียงเอ้ยอายเพิ่งเคยได้พาใจเงาผ่านมา มาเมืองสรินถิ่นวัฒนธรรมงามตา เนียงโมปรินาก็จะภาษา เขมร นิดหน่อย <laughs> ขอบคุณครับ เอิงเอ้ยเนียงลอสนอเสียงสอของคำไรรำงามแท้อเจิดไอเจิดไอ้ลงงางสาวขะเม หัวใจไอแท้ตั้งแต่แรกพบสบตา เริ่มจอบเริ่มสาวกันเตรียมยกไม้สีสันแดนอีสานใต้ดมบ้านไกลเลยมาพอพากระดมติงตองรำตักกะแตนตำข้าวนี่นะ อแดดเดียวบางน่ารักน่าช้างดังอับสราตะกินกลิ่นทุ่งกุลาอยากบอกเนียงว่าบอกสรันจัดจัดอ้าว ขอเสียงคนพอถือเลขแน่ <laughs> บ่ถือคือกันละ <laughs> ขอบคุณครับ ลำลำเร็วๆกับเก่าเด้อ ขอบคุณบ้านหักเสียงเจิดจรัสลำกันแล้วกันครับ เจิดเอ้ยเนียงสนองเสน่ห์จองดนใจอายไฟฝันกราบไหว้วันขอฟ้าสุริยามอบประมาณขอเนียงจะนั้นสรันบองห้องสะกนขอบคุณครับ เฮ้เฮ้ หากคนนำพามีวาสนาคงได้หวนมาอีกคนจะสร้างทางฝันกลับมาเพื่อเจอหน้ามนสิ่งซอโกเสียงกลองทนยังคงมีมนบ่เคยสั่งสา ฟ้า เริ่มจอบเริ่มสาวกันเตรียมยกไม้สีสันแดนอีสานใต้ลมบ้านไกลได้มาบ่ป่ากระดมติงตองรำตักกะแตนตับข้าวนี่นะ ออดแอนในบางน่ารักน่าชังรังอับสราดักดินกลิ่นทุ่งกุลาอยากบอกเนียงว่าบอกสราน เย้ อาคอนโสดหน้าตาดีส่งเสียงได้แล้ว สวดสวดพี่น้องสวดสวด ให้เบ้าน้ำพี่น้องข้าวหนึ่ง <laughs> มวนบ่พี่น้องมวนบ่ น่ารักจังเลยมีบ่นอไทยว่าปีสารคามอยู่ทางนี้ โอ้ยน่ารัก เป็นว่าคนอีสานมีแต่คนหน้าตาดีร่ำรวยที่สุดมาได้เนาะ <laughs> รายงานโตอีกเทื่อนึงครับพี่น้องครับวัดศิวดลรายงานโตฝากพี่ฝากน้องในเด้อ เป็นยังไงคนขึ้นหลายหายใจออกบ่นี่ ปาด ฮะ บ่ออกก็อดเอาเนาะ เดี๋ยวผักลาไปเด้อข้าวเดียว <laughs> ให้บอกน้ำพีน้ำนองขอบคุณทีมงานออนซอนอีสานด้วยนะครับน้ำทีมโดยผึ่งน้ำกันแล้วกันมื้อนี้เฮาเวลาน้อยอาจสิล่ำเลืองได้น้อยๆจักน้อยจังใดก็อยู่และให้แรงเชียร์แรงใจกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะเอาเดี๋ยวพอกันไหมก็บอกกันในช่วงต่อไปกันแล้วกันครับ
ส่งมอบความสุข